ในหน้านี้นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าผลรวมมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ลองนึกถึงผลรวมมุมภายในรูป n เหลี่ยมก่อน ถ้าเป็น n เหลี่ยม มันก็จะเป็น n ลบสองคูณร้อยแปดสิบใช่ป่ะ งั้นถ้าเป็นสี่เหลี่ยม มันก็เลยต้องเป็นสี่ลบสองคูณร้อยแปดสิบ เนี่ย สองคูณร้อยแปดสิบก็คือสามร้อยหกสิบ ไอ้เจ้า n ลบสองตรงเนี้ยก็คือจำนวนสามเหลี่ยมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับ นะรูปสี่เหลี่ยมมันแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้สองรูปเนี่ยสี่ลบสองก็ออกมาได้เป็นสองรูป นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราใช้จุด A เป็นหลักนะครับ มันแบ่งสามเหลี่ยมมันแบ่งสี่เหลี่ยมเนี่ยออกเป็นสามเหลี่ยมได้สองรูป คือสามเหลี่ยม เอ ดี ซี รูปหนึ่ง แล้วก็สามเหลี่ยม เอ บี ซี อีกรูปหนึ่ง สองรูปนี้นะครับเอาละครับ ทีนี้เด็กๆจะเห็นว่ามุม A ตรงนี้นะครับ มันถูกแบ่งเป็นมุมย่อย มุมนี้หนึ่งมุมกับมุมนี้อีกหนึ่งมุมเห็นป่ะ อ่ะกูให้มุม A เนี่ยถูกแบ่งเป็นมุมหนึ่งบวกมุมหนึ่งบวกกับมุมสอง อ่าให้เป็นมุมหนึ่งกับมุมสองนะครับ แล้วให้มุม B เป็นมุมสาม นะครับ มุม C ถูกแบ่งถูกแบ่งเป็นมุมย่อยสองมุม อันนี้มุมหนึ่งอันนี้มุมหนึ่งก็ให้เป็นมุมสี่กับมุมห้านะครับ แล้วก็ให้มุม D เป็นมุมหก เด็กๆจะเห็นว่าผลรวมมุมภายในนะครับ ถ้าเราดูของรูป เอ ดี ซี นะครับ ผลรวมภายในรูปสามเหลี่ยมนะครับ เอ ดี ซี นะครับ ก็จะเป็นมุมหนึ่งบวกมุมห้าบวกมุมหกใช่ไหม ถูกป่ะ ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี จะเท่ากับมุมหนึ่งบวกมุมห้าบวกมุมหกดูออกยัง ใครยังงงๆอยู่บอกครูก่อน งงอยู่ใช่ป่ะ อ่ะ เนี่ย นี่คือสามเหลี่ยม เอ ดี ซี ใช่ไหมครับ เออ A D C มุมแบบนี้เรียกมุมภายในถูกไหม มุมภายในรูปสามเหลี่ยม ตรงนี้คือมุมหนึ่งใช่ป่ะ ตรงนี้ก็มุมภายใน ตรงนี้คือมุมหก ตรงนี้ก็มุมภายใน ตรงนี้คือมุมห้า ถ้าอย่างนี้ต่อออกมาอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถึงจะเป็นมุมภายนอก โอเคป่ะ เรากำลังพูดถึงมุมภายในอย่างเดียวครับ ดังนั้นผลรวมมุมภายใน ก็คือเอามุมภายในมาบวกกัน ผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี ก็คือมุมหนึ่งบวกมุมห้าบวกมุมหก ตอนนี้ยังงงอันนี้อยู่เปล่าครับ โอเค ทีนี้มาดูของอีกรูปหนึ่งบ้างครับ ของรูปนี้บ้างครับ ผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ครับ ก็ต้องเป็นมุมสองบวกมุมสามบวกมุมสี่ใช่ไหม เออดูออกแล้วนะดูออกแล้วนะเอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าผลรวมมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม มันเท่ากับตรงนี้จริงๆนะ มันเท่ากับผลรวมมุมภายในของสามเหลี่ยมสองรูปจริงๆนะครับ เอาละครับ ดูนะครับ ถ้าเรามองเป็นสี่เหลี่ยม ผลรวมมุมภายในอ่ะดู A B C D ผลรวมมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม A B C D ก็ต้องเอามุม A บวกมุม B บวกมุม C แล้วก็บวกมุม D ใช่ไหมครับ ตรงนี้เคลียร์ป่ะครับ ดูจากภาพนี้เคลียร์ไหม เนี่ยดูจากภาพตอนนี้เคลียร์ไหมครับคุณเขียนรูปอันนี้มาขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง A B C D นี่มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม A นะ มุม A นะ A บวก B บวก C บวก D เนี่ยครับผลรวมมุมภายในรูปสี่เหลี่ยม ตรงนี้ตามทันยังครับ ตามทันป่ะ โอ้ยมีปฏิกิริยาตอบโต้กับคุณหน่อยแล้ว เข้าใจมันเปล่าครับ เข้าใจนะ โอเค อ่ะ ทีนี้ลองมองไปที่มุม A สิครับ มองไปที่มุม A มุม A คือตรงนี้ป่ะ มุม A มันก็คือมุมหนึ่งบวกมุมสองนั่นเองครับ ดูออกยัง A ก็คือหนึ่งบวกสองนะ เอาล่ะ ลองมองไปที่มุม B ครับ มุม B มุม B ก็คือ มุมสามนั่นเอง เนี่ยมุม B มุมสาม มุม C มุม C นี่นะ อยู่นี่นะ ก็คือมุมสี่บวกกับมุมห้าป่ะ มุม C คือมุมสี่บวกมุมห้า มุม D ก็คือมุมหก เนี่ย เอาแค่ตรงนี้ก่อน จุดนี้สำคัญเลย เคลียร์ตรงนี้ไหมครับ งงป่ะ ไม่งงนะ โอเคครับ เอาละครับ ทีนี้ครูก็จับมันเปิดวงเล็บ แล้วการบวกมีสมบัติการสลับที่นะ พอเปิดวงเล็บแล้วนะ แล้วครูก็เรียงใหม่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บวกกัน โอเคนะ แล้วก็จัดกลุ่มใหม่ซะ เอ ดี ซี เนี่ยคือหนึ่ง ห้า หก รวมกัน หนึ่ง ห้า หก เนี่ย สามอันเนี้ย รวมกันคือผลรวมมุมภายในของ เอ ดี ซี แล้วก็ของ เอ บี ซี จะต้องเป็นสองบวกสามบวกสี่ สองบวกสามบวกสี่อันเนี้ย คือของ เอ บี ซี เห็นยังครับ ว่าผลรวมมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมเมื่อไล่ออกมาจริงๆแล้วเนี่ย มันได้เท่ากันกับของสามเหลี่ยมสองรูปมารวมกันจริงๆครับ เนี่ยพิสูจน์แล้ว นะครับ ว่ามันได้เท่ากันกับการที่เอามุมภายในของสามเหลี่ยมสองรูปมาบวกกันจริงๆเลย ตรงนี้ เป็นผลรวมภายในของ เอ ดี ซี เนี่ย แล้วตรงเนี้ยก็เป็นผลรวมภายในของ เอ บี ซี ของรูปนี้จริงๆ เนี่ย เท่ากับผลรวมภายในของรูปสามเหลี่ยมสองรูปก็คือสองคูณร้อยแปดสิบ หรือสี่ลบสองคูณร้อยแปดสิบนั่นเองครับ นะ ที่เราเปลี่ยนมาเป็นสี่ลบสองคูณร้อยแปดสิบเพื่อว่าให้มันจัดเข้ารูปตามสูตรของมันนี่ครับ n ลบสอง คูณร้อยแปดสิบ โดยตอนนี้ n เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ n ก็คือสี่ เห็นไหมครับ ทำแบบนี้เพื่อให้เด็กๆเห็นจริงๆครับไม่ใช่จำเอา ส่วนมากที่ได้เรียนมันจะจบกันแค่เออนะพอแบ่งเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็จะบอกเด็กๆว่าเออเด็กๆจำเอานะ เนี่ย แบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูปก็รูปละร้อยแปดสิบ ตามจำนวนผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเอาร้อยแปดสิบคูณจำนวนสามเหลี่ยมไปเลย แต่นั่นก็คือการจำอะครับ เด็กๆก็ยังไม่เห็นไม่เห็นเหตุผลจริงๆอะเฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่อย่างนั้นจริงๆเหรอ เออแต่เนี้ยอันเนี้ยครูไล่ให้ดูจริงๆเลย อันนี้เริ่มจากสี่เหลี่ยมก่อน เดี๋ยวเราไปดูห้าเหลี่ยม นะครับเดี๋ยวถ้าดูสี่เหลี่ยมเข้าใจดูห้าเหลี่ยมเข้าใจ หกเหลี่ยมครูไม่ต้องสอนละไปนั่งดูเองก็ได้ ขอแค่ตรงไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยเข้าใจก่อน ถ้าตรงสี่เหลี่ยมเข้าใจได้ก็ไม่มีอะไรยาก